สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Pizza แบบโฮมเมดทานกันครับ ผมเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ไว้ สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัม ส่วนผสมต่อมา มีไข่ไก่หนึ่งฟอง นมจืดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำอุ่นห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทรายสองช้อนชา ผสมให้เข้ากัน ใส่ยีสต์ตามลงไปสองช้อนชา ผมใส่เกลือลงไปในแป้งหนึ่งช้อนชา เมื่อยีสต์เริ่มทำงานแล้ว จะมีฟองอากาศขึ้นให้เทลงไปในอ่างผสม ใช้ตะเกียบคนพอเข้ากัน แล้วใช้มือนวดได้เลย สูตรนี้นวดง่ายครับ แป้งไม่ติดมือ ใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่งช้อนชา นวดต่อจนเข้ากัน แล้วปิดฝาพักแป้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จากนั้นนำแป้งออกมาตัดแบ่ง ผมแบ่งไว้ทั้งหมด สี่ ก้อน หากใครมีถาดอบ Pizza ขนาด เก้าถึงสิบ นิ้ว สามารถแบ่งเป็น หก ก้อนก็ได้นะครับ ต่อมาผมทาน้ำมันพืชยังถาดที่จะใช้อบเตรียมไว้รอ หากใครมีกระดาษรองอบก็ใช้ได้นะครับ จากนั้นผมนำแป้งที่แบ่งไว้มารีดเป็นแผ่น แล้วนำลงถาด พักไว้หนึ่งชั่วโมง วอร์มเตาอบไว้รอที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จากนั้นก็มาแต่งหน้า Pizza ได้เลย ทาซอสลงไปยังแป้งจนทั่ว ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไป แล้วตามด้วยท็อปปิ้งที่ชอบ วันนี้ผมใช้ไก่นิวออร์ลีน ฟุลลองชีส และปูอัด ปิดท้ายด้วยชีสอีกรอบ จากนั้นนำเข้าเตาอบได้เลย ผมอบ Pizza ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่าง ประมาณ แปดถึงเก้า นาที ช่วงที่ Pizza อยู่ในเตาอบ ลองสังเกตดูด้วยนะครับ เพราะเตาอบของเราอาจจะไม่เหมือนกันนะ เมื่ออบเสร็จแล้ว ก็นำมาตัดเป็นชิ้นตามชอบได้เลย ถาดนี้ผมตัดได้ แปด ชิ้น ส่วนถาดนี้คือหน้าดับเบิลชีสครับ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะ สวัสดีครับ